ดูปลาให้อาหารปลาวัดพนัญเชิงนะครับ EP 2นะครับอยุธยาพาทัวร์นะครับ ก็วันที่2นะครับ เมื่อวานมารอบนึงนะครับ น้ำขึ้นนะครับ ก็ วันที่ 4 ตุลานะครับ 2565 นะครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ ให้อาหารปลาแบบนี้เลยนะครับฟินๆนะครับ แบบ exclusive นะครับ ถึงเนื้อถึงตัวกันเลยทีเดียวนะครับ1 ปีมีไม่กี่วันนะครับ น้ำขึ้นก็จริงนะครับ แต่ว่าจะขึ้นถึงสะพานให้อาหารปลาหรือเปล่านี่ ต้อง อยู่ที่ โชคชะตาอีกทีนึงครับ ว่าจะได้ภาพแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็ ปลาที่ขึ้นสะพานนี้ก็จะจัดระเบียบกันนะครับเห็นไหมครับดูชัดๆนะครับ พวกปลาสวายปลาอะไรต่างๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ก็จะไม่ขึ้นสะพานนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของเจ้าตะเพียนทองนะครับ ก็จะขึ้นมาในส่วนของสะพานนะครับ เดี๋ยวจะ ถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับว่าการจัดระเบียบของวังมัจฉานี่ ในส่วนของวัดพนัญเชิงนะครับ ปลาเขาจัดระเบียบกันยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับปกติก็จะเป็น สามารถเข้าไปยืนเข้าไปถ่ายรูปได้นะครับ ข้างล่างนี้นะครับปลาก็จะเข้ามาตามช่องนะครับมีช่องนะครับ เข้ามานี่
เยอะมาก
เหมือนเป็นคอกปลาเลยนะครับ ย้ำนะครับไม่ใช่ที่ขังนะครับปลาเข้าออกได้นะครับ เห็นไหมครับ ตรงที่ ในส่วนของที่เป็นสะพานข้ามโป๊ะนะครับ จะมีในส่วนของปลา ตะเพียนหางแดงนะครับ ก็เวลาเดินนะครับอย่ายกเท้านะครับ พยายามลากเท้า ติดกับสะพานนะครับ สะพานข้ามโป๊ะนะครับ เดี๋ยวจะเหยียบปลาเขานะครับ เดี๋ยวจะเหยียบน้องปลาเขาเข้านะครับ ก็เวลาเดินนะครับ เดินลากนะครับ เดินลากเท้านะครับ
สวยอ่ะปลาเนี่ย
นี่นะครับ ให้อาหารปลาแบบฟินๆนะครับ ก็ ปลาสวยนะครับ บางที่ก็ปลาเยอะนะครับบางที่ปลาสวยนะครับก็ ถ้าปลาเยอะปลาสวยด้วยก็ให้อาหารปลากันมันๆเพลินๆนะครับ ก็ท่าน้ำวัดพนัญเชิงนะครับ ก็จะมี อาหารปลาไว้บริการอยู่แล้วนะครับ อาหารเม็ดแล้วก็อาหารถุงนะครับ ก็ ร่วมทำบุญกับวัดนะครับ หลังจากไหว้ หลวงพ่อโตเสร็จนะครับ ก็ เดินมาท่าน้ำนะครับวังมัจฉาวัดพนัญเชิงนะครับ ก็ มาดูนะครับว่าในส่วนของ วังมัจฉาท่าน้ำวัดพนัญเชิงนะครับ ความสวยงามจะ ขนาดไหนนะครับ อันซีนนะครับ อีกหนึ่ง อันซีนของเมืองอยุธยาเมืองเก่านะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ ก็ หลายๆครัวเรือนนะครับ หลายๆพื้นที่นะครับ
เยอะมาก
น้ำท่วมค่อนข้างจะลำบากนะครับ แต่ว่า ในส่วนของวัดพนัญเชิงนะครับ ก็จะมีแผง กั้นนะครับ ในส่วนของ barrier นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ป้องกันน้ำเข้านะครับ นักท่องเที่ยว มากราบไหว้ พระให้อาหารปลานะครับ ได้ตามปกตินะครับ เพราะระบบป้องกันถือว่า เป็นวัดที่ระบบป้องกันดีที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ ในส่วนของ ป้องกันอุทกภัยนะครับ ในส่วนของวัดพนัญเชิงนะครับ ก็ทุกจุดนะครับ ก็จะมีที่ให้อาหารนะครับ เดี๋ยวน้ำขึ้นสูงครับ วันสองวันนี้นะครับ ก็น่าจะปิดแผง barrier นะครับ ก็เปิดแค่ช่องในส่วนของ ทางลงให้อาหารปลานะครับ พื้นที่ให้อาหารปลา ฝั่งวัดพนัญเชิงก็จะเหลือพื้นที่ไม่มากนักนะครับ นี่ครับ ก็จะเบียดเสียดกันนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้คนน่าจะเยอะแน่นะครับ ในส่วนของ ท่าน้ำวัดพนัญเชิงนะครับ มาจาก บางไทรนะครับเลี้ยวขวานะครับ ออกแม่น้ำป่าสักนะครับ ไป ฝั่งสะพานปรีดีธำรงนะครับ เข้าเกาะเมืองนะครับเลี้ยวซ้ายไปป้อมเพชรนะครับ ไปฝั่ง ในส่วนของวัดท่ากาล้องนะครับ วัดชัยนะครับ ขึ้นไปนู่นนะครับ สามแยกป้อมเพชรนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ปีที่แล้วก็เกิดเรือลากจูงนะครับ ก็ล่มปากอ่าวตรงจุดนี้นะครับ น้ำบนนะครับค่อนข้างที่จะแรงครับตรงนี้นะครับ
เยอะมากครับ
ดูแลบุตรหลานด้วยความระวังนะครับ